ส่งงานครับ Civic FD หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ ล้อสิบเจ็ด นะครับ ล้อสิบเจ็ดล้อกว้าง อย่างโต โอเค คันนี้จูน น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ จูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงไฟเรียบร้อย เก็บค่าที่ดีที่สุดให้เรียบร้อยแล้ว จับ เอ เอฟ เหมือนเดิมครับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศ ที่เสียบท่อเมื่อกี้ครับ เปิดแอร์ปกตินะครับ มีเสียงลมแอร์ด้วย ไม่เกือบสองแสน คันนี้ ตอนมา ลูกค้าเอารถไปตั้งวาล์วล้างลิ้นมาแต่ไม่ได้ไม่ได้ทำที่ผมนะ อ่ะ มีอาการรอบลอยมา รอบลอยมาคือเกือบ พันรอบนะครับ เอฟ ดี ค่าจะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบรอบนะครับของเดิมโรงงานหกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็แถมรีเซ็ตลิ้นให้ด้วย นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน น้ำมัน อี ยี่สิบ ล้อสิบเจ็ด มีท่อ นะครับ อ่ะลองดูต่างจากของเดิม รถเพื่อนๆที่ล้อสิบเจ็ด กันตรงไหนบ้างอ่ะลองดูครับจอดออกออกเกียร์ดีเหมือนเดิมไป โอเคครับ อ่ะ ลองดูกับรถเพื่อนๆที่ขับ เอฟ ดี นะครับล้อสิบเจ็ด ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ด้วยจะยิ่งดี น่าจะเห็นความต่าง ลองจับวินาทีดูลองอะไรดูนะครับอันนี้ผม จอดออกจอดเกียร์ดี เกียร์ดี เปิดแอร์ นะครับ โอเค จูนกับผม P-Tuned หลังจูนอัพของ เปลี่ยนกองซิ่งใส่กองเปลือยเปลี่ยนท่อทำท่อทำนู่นทำนี่ทำนั่นตั้งวาล์วด้วย จูนเก็บฟรีนะครับไม่คิดเงิน นะครับโอเคส่งงานครับขอบคุณมากครับ